เอ๊ฮะน่ะเราไปถ่ายอยู่ใกล้นะกับ่เอ๊แล้วน่ะนะเออเราไปถ่ายอยู่ใกล้เจ้าวันอยู่ต่างว่ากับไก่ขคบๆอยู่กับบินไปถ่ายอยู่ใกล้เนี่ยว่าเจอโดอกับพ่อคอยนั่งใกล้ เราก็ได้คลิปแล้วเราอยู่ใกล้ไปแล้วเร็วม่ไปเราทุกคนก็จะเป็นเขาโยจะมาบุญวัดประธาตุโหนกคนมาล้านลายทั้งคนน่อยคนใหญ่ลายขนาดนี้จะไปรุ่นเนาะรุ่นดูโซปปลาขนาดอีกนายกอส บ่าวลาวสตูดิโอกับสาวลาวสวรรค์ยังบ่ทเนได็กห็นหนากันนะทุกคนเอาเห็นเด่นี้คเปล่กสาวลาเงนอนไไปเนียก็พามาไปยืนองไปนะก็ทราบ คนมาเที่ยวไลยอะแต่ว่าอันนี้เมเบอรนอันนี้เมบอลจอนี่ใช่ไหมนี่นะเมหนักคือคือโอ้เมม สบมะบจอยเรนมนีเมืองเบแดนก็เบ้าแดนางั้นเลยเราเห็นเจ้าเราเห็นคุณระบูจักเชื่อค่นชมตอนนี้เขาก็มบกับสาวลากสวรรค์เสาวลาสวรรค์กับาลรสตูดิโอทุกนี่ก็เป็นสาวรักของคน เปสายตอนเมอนะาลันี่เฮ้อ้าวงไทยน่ขอาจารสอนิบางไทยกทการนัดประชวชนบันบูนบังลูัลหวัดลูนัลลูนานบัลลลยัลลมนันบาละูนลบบัลลูนบลนบบันนน ทุกจมาเตือ่าพะงมาจะมาเตออนี่ล่ะมาจอนไปห็นเ้มขึ้นทา้าัขึ้นขแต่ท่แม่นนเนาะเขากัไปพเจ้าปั่นขาดนไบ้อดีบ้างแล้วเจ้านี่แล้วแ่เมื่อวานนี่น้กระอบเจ้านี่ขึ้นเจ้าม่นบมดแล้วเมื่อวานเนี่มื่อนี่เลยมา่ได้มาช่คนเดดเนาะ ทอ้บางก์โลบ์ประตองเตรียมภาพพะธีกรรมให้เตรียมิูกบังไเอาเอตีนหายมาแล้วเด็กกมาบังก์โลว์ขาใกั้ใช่ไหมใช่ไหมี่ไหมใ่ไหมใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม่ไหมใี่ไหมใี่ไหมใช่ไหม่ไหมใช่ไหม่ไหมใช่หมใช่่ไห้ใช่มใช่ม่ม่ไหม่มใช่ม่ไม่าหมหมใ่ไม่ไ้อใมม่มห่ม่่หม่หห่

อาวุธของเจ้าตะันบ้าะพูนระจบ้านพูนท่ามือทองเกี่ยพร้อมกนหางเปลียนที่ยา่ายดีพี่น้องทองกับแม่เราปาีี้งต่่่่รมลีน ว่านีการแดงการตัวการต่เงินนอกเออสีเงินสีเขียวทอดดีก้อมสามสีบางไพบันยังกับมงสัยม่าจสามสีตสอดสี่เด้อสีสีอะรสามสีตอสี่มาทั้งมือูล้วเพื่อนมืกับเพื่อนยูไอติสได้นับกันยุ่งกันแต่เพื่อนท่านเท่านั้นใส่โซาพี่เจ้าให้ ไปพ่อสามทีพระฤาษีคุณม่ธรรมดาเลยเองานบุญวางไฟวันนี้มานบุญบางทต้ขอะอาจารย์สอนเพชรเงินฤาษีเจ้าอาวรโสรประกุลคุนทางคนที่รับเลล้วอาทิมาราเตรียมพร้อมเด้อเอาเลย ไมยีเขาห้ท่านเจ้าอธิกรมบที่เป็นคนต้ไม่อ่เ <uh um> um ือเนอะแ่ที่ือ oh> ย่เจาอธิกรรเลยอหโอโอกันานีวจะมาเอนจะมาเหอวกากันบ่กันบ បងប្អូនអើល2 3ខ្ញុំអូគល្យាណលោកគិតដាក់ແថទៅបងហើយឈប់បើជួយទៅដល់កណ្ដាលហើយទៅដល់ទីទៅដល់អូមួយ

ไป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 ไ บางไฟนี่ยังลหลายอีกเ็กลวมาเลยเลยที่สิ่เลวง่ายกลัวมันขับยังมาไม่บางไฟหลายใบเนี่ยเอาหยุดนุก

ก็จะอาอยางอันต้นใหม่มาเห็นยางมาฮองใบชบโอ้ยฮ่อนเด้ไฟสีฟ้าหัวเด้เป็นบางไฟสีฟ้าหัวคุณาหน่ากล้องก่อนอานเลนะน่าชิมง่ายเลยมัแวบเดียวยังบ่มอนทำน้ชดกับแม่บ่ดังกนเยอเลยไหมาทำอะไรกัน เป็นผู้สาวเนะาะบงไฟเป็นเป็ผู้สิใจใมนี่เป็นบางไฟผู้สาวจ้ะชูขนาดมากเออ ชิอม่เงินนะคะเงนบมุ่งเงินจุกเมือใจคาเสียดีใจะใจน้นัก่อย่อยเที่ยนี่ี่ตังละพัดไลยค่ะท่าบี้ท่้เพื่อนขุท้หัวตลาดว่าครอบเม่หัวเอาเทียมพร้มต้องการเจียมีด้ย

ผีต่ำีมันแบกคนมันแบบนี่สัสัส่มาจากม่้นเรื่องกันแม่ป้าดิ่าโอ้ยสบาระชากโต๊ะนะเราเม้นขบอมัมีการ่มือครงท่เอรังเสียสละบัรกมาขลงเรี่องันแต่ว่ามาม่อนี้ก็ไม่ได้ใส่้าวารสลาข้าวสารสาย มานรั่ไ้าาากบสลนอาจะพามาอน้นต่องเสีอหอาเสืหวอีก้ังนเพ่งไเสอสปอร์ต่เพ่ได้เสืยหงอ่มี่เสืวงี่ไม่อข้เอ มักไปนับมาผู้ค้าว่าดูตีว่าผ้าบ้างทิพย์บ้งนักิเป็นเม่อยบ้างอย่างนี้เลยโดนสะท้อนสะบมาจากหน้ <H aji. S 3> าทัานเรือกันยากเรัแข่กั่ายชายข้าวบรีรมย์กับ้าแต่ังใต้ทัานเรื่องก็าาพเรื่องใช้ผู้ชายนักบุญธรรมดาหลายบังุหอเออแตเป็นร้อยืห้กันเลยชื่อมาจูื่อพนี้บอนายล ไปสั่งมาเลยก็จะมาแข่งชิมนี่คือตา่้องพินงกเลยอู่ตงฝุ่น่ะกล้องใหญ่กว่าขนาดนั้นขนาดนั้นามันมีแบบเป็นตมให้ขามากกรจาตลาดเลย ลายบ้างเกิดมั้งคุณไปล,ลายบ้าง ทังแดงบ่ไอทังแดงทังเขียวทังแดงเลยทังเขียบบ่เออทังเขียวก็บทังเขียวนะบังไปของเฮียสปอร์ใต้้วมันนี่เฮียสปอรี่เ่จงมคนืูอคนนี้่ธรรมดาไม่ต้องไม่้กันเาะสุยเลย